พระอริยเจ้ารูปที่ยี่สิบเอ็ดหลวงปู่บัว สิริปุณฺโณ วัดบ้านหนองแซง อำเภอหนองบัวซอ จังหวัดอุดรธานี พระเดชพระคุณหลวงปู่บัว สิริปุณฺโณ พระอริยเจ้าผู้บรรลุโสดาบันตั้งแต่ยังเป็นคฤหัสถ์ ท่านได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสในวัยชรา สมัยฆราวาสได้บวชเป็นตาปะขาวถือศีลแปดอย่างเคร่งครัด ติดตามหลวงปู่อ่อนญาณสิริออกธุดงค์จนได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลชั้นต้น ปฏิปทาของท่านถือสัจจบารมีเป็นที่ตั้ง ท่านพระอาจารย์มั่นได้กล่าวทำนายไว้ว่าในกาลข้างหน้าถึงเวลาบารมีสุกงอมเต็มที่จะมีคนมาโปรด ต่อมาท่านอุบายธรรมขั้นสูงจากองค์พระหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนและบรรลุธรรมขั้นสูงสุดที่วัดป่าแก้วบ้านชุมพลอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครตามคำทำนายของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ที่บ้านเคืองใหญ่ตำบลหมู่ม่นอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรของนายลาดและนางดาน้อยก้อมมีพี่น้องรวมบิดามารดาเก้าคนท่านอุปสมบทในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง อายุ ห้าสิบสาม ปี ณ วัดบึงพระลานชัย อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพระครูคุณสารพินิจเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ประหลัดแก้วเป็นพระกรรมวาจาจารย์ จากนั้นได้เข้าไปฝากตัวเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตที่วัดบ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ท่านได้ละสังขารเข้าสู่แดนอนุปาทิเสสนิพพานในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด สิริอายุรวม แปดสิบเจ็ด ปี สามสิบหก พรรษา